เดี๋ยวเราลงไปดูเพื่อนๆของเรากันนะ เค
เลน่า เลน่า เธอเป็นอะไร
ฉันไม่ค่อยสบายน่ะ ไม่เป็นไรนะ
เราไปซื้อยาให้พี่เขากินกัน
เค
เค
ว่าแต่อาการเขาเป็นยังไงหรอ แล้วต้องกินยาอะไร น่าจะเป็นยาลดไข้นะ
งั้นคีนกับแคนเฝ้าเลน่าไว้นะ ผมกับเด็กๆจะไปซื้อยา
โอเค หวังว่าเลน่าจะไม่เป็นไรนะ ตอนนี้น่าจะมีหลายๆคนเป็นห่วง โห คิวยาวเชียว
นั่นน่ะสิ
เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมา เลน่าเป็นอะไรหรือเปล่า ตอนนี้เหมือนเลน่าจะไม่เป็นอะไร แต่ว่าเด็กๆยังไม่มาเลย เลน่า เลน่าไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม โทรเรียกรถพยาบาลเร็ว เออ โทรศัพท์อยู่กับเทวดาน่ะ อ่ะ อ้าว งั้น หนีด่วน ตามนั้น อืม
เฮ้อ ได้ยาสักที ใช่ใช่ใช่อ้าว แคนกับคีนหายไปไหน เอาเอาเอา
พี่เลน่า พี่เลน่าเป็นอะไร
กูไม่ใช่เลน่า
ตอนนี้เราไม่มีทางเลือกแล้ว ต้องหนี
เหมือนว่าที่นี่จะสามารถเปิดบันไดได้นะ ลองเปิดดูสิคะ
แคน พอฮีน พวกเราขออยู่ด้วย
ได้เลย นี่เป็นห้องใต้หลังคา
รอด
เราจะอยู่ได้อีกกี่วัน
หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนผ่านไปเสบียงจะหมด
พวกหนูยังไม่อยากตาย เรามีคาถาวิเศษ แล้วผมก็มีพลังคอยเติมให้พวกคุณ
แปลว่าเราอยู่ได้อีกนาน
ใช่ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราต้องช่วยกันไว้นะ
อืม ถ้าเราออกไป เราก็คงตาย ไม่ต้องลองนะเด็กๆ เราอยู่ได้อีกนาน
ใช่ใช่ ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวปอบได้ยินนะ
ใช่ใช่ ไม่ร้องนะ เราเปิดเพลงกล่อมเด็กดีกว่าเด็กจะได้หลับสักที อืม
ได้ผล
ขอบคุณนะ
มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว
สงสัยตอนนี้จะใกล้ดึกแล้ว งั้นเราไปนอนกันดีกว่านะ อืมอืมไป ไปนอนกัน ถ้ามีเรื่องอะไรเดี๋ยวเราค่อยเล่ากันพรุ่งนี้นะ